ตัวใหญ่ขนาดจะเป็นตา แตกยาก เอา นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อากาศบ่ทันอุ่นอยู่พี่น้อง ได้เช้ามาครับ พาพี่น้องมาเล่นตุ่มเล่นท่าครับ เลาะท่งเลาะท่าทางพี้ล่ะครับ พาพี่น้องมาเคลียร์เขียด ลงท่งลงท่าครับ มื้อนี้ใส่แว่นครับ ผมมันตัวน้อยโพด ใส่แว่นเคลียร์จะได้ผลบ่บุ มันติดตาลายซะบุครับ บ่ทันใส่นี่ก็ยังเป็นตาว่างๆ บัดใส่เขาแล้วตาแก้งพี่น้อง ว่านบักพร้าวนี่ซ้ำบักตูมนี่แหละพี่น้อง บักตูมนี่ซ้ำบักพร้าวแล้วครับ ไป เคลียร์กันพี่น้อง เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์ไปรอๆนี่แหละ มาเด้อพี่น้องเอ้ยครับ เคลียร์กบกันมื้อนี้ หมานกับหมาน บ่หมานกับบ่หมานล่ะครับ ลองเบิ่ง โอ้ เอาแต่พัดพ่อขา ทำเป็นเชียร์นี่แหละครับ โอ้ย เขียดโม่ เขียดโม่ มาเอาเขียดโม่ มาเอาเขียดโม่ นี่บ้านพี่น้อง มาเอา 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 ไปครับ ไปเบิ่งกันครับ เขียดโม่พี่น้อง เขียดโม่ นี่ว่ามันกบเหรอพี่น้องนี่ครับ กบกับกบแท้ละ เขียดโม่อยู่หม่องนี้เด้อพี่น้อง ผมปรับทันครับ
เสียซ้ำเว้ยอยู่ไส
อยู่หม่องไหนล่ะ บ่ทันออกเด้ นี่นี่นี่ ออกแล้ว บ่ล่ะยังอยู่
มันไว้หายก็อีหยังเนาะ
หึ
เอ้ย
นี่ใส่แต่น้องต้องมงตรงนี้
เออ
เต้นตรงนี้แล้ว
เออเออมาเอา
โอ้ยตัวบักใหญ่เลยแม่ ที่แม่นี่แหละนี่ โอ้ยออกจ้อยพี่น้อง เอากบนี่ เนี่ย ยกมือกันแมนบ่
ก็สิแม่นอยู่
แมนโพดนั่น โอ้ย
มันสิ
งาน บ่ได้เกียรติโมกบเป็นพี่น้อง
ซ้ำเกียรติโม
ตัวละ เอา หาไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยรอบนี้นะพี่น้อง ว่าได้พออยู่บ่กินหมดแล้วครับ ใส่แว่นมาใส่เด้อมื้อนี้พี่น้องนะใส่แว่นแง่กบ กดกบปานนั้นมันจะตัวใหญ่พี่น้อง ออกจากตัวสมกตัวมันตัวสมกข้าวแล้วครับ ไปมันก็ไปเรื่อยครับ เดี๋ยวไปมันก็ยังเสียไปเรื่อยแหละพี่น้องมากับแม่บ้านครับ เคลียร์เราไปเรื่อย ครับนะ กบหน่อยพี่น้อง
ก็อยู่จังซี่
ตัวต้นนี้แหละครับผมอ่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
ตัวต้นนี้แหละครับ โอ้หมามาแล้วครับ หมาไม่เรียกหมาไม่เรียก นครหนองหอยพี่น้องเอ้ยครับ เลาะเริ่มกันเรื่อยๆครับ แล้วล้อนี่แหละ ลุ่นไปมันกันเรื่อยๆพี่น้อง ทำกลางสายลมครับแสงแดด อุ่นไงบูบูแดดกันเลย โอ้ยแล้วเอาเนี่ย โอ้ ใต้มันเขาบ่เลิกพี่น้อง นี่ตัว
ตัวบ่ใหญ่
โอ้ย เอามาใส่ เอาของมาใส่ เอาเสียว เริ่มมาเมื่อเรื่อยแล้วครับ กบน้อย ของก็ดีดีพี่น้อง ใส่ไปสมัครห้างก็เปลี่ยน ของก็เด้อ กดหาไม่เจอหรอกพี่น้องเอ้ยครับ มา มากดหากบ มันว่ากบกักตัวมันนะพี่น้องเอ้ยครับ กดไปมันก็ได้เรื่อยกันพี่น้อง ตัวน้อยหลายจะได้ใส่แว่นพี่น้องเอ้ย กบครับ มาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ มันจะออกมา กบแหล่ครับ อยากให้มันตัวใหญ่ใส่แว่นเบิ่งนะพี่น้อง ใส่แว่นเบิ่งสิตัวใหญ่ครับ เอา แนวใส่มันบ่มาจ้อย โอ้ย เงือดหลายพี่น้อง แนวใส่หม่องหนึ่งครับ ย่างหาหม่องหนึ่ง เดี๋ยวมันตัวใหญ่ใส่แว่นเบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ เอาแว่นขยายจังซี่ละ ไป หาไปนี่ครับ หาไปสุดๆ แล้วจะโง่กันไม่เลยครับ หาอยู่หากินไปพี่น้อง กบมันตัวน้อย เอาแว่นใส่เบิ่งไปนะ ไม่ยังอีก ห้อยเพิ่นเอา โอ้ย ห้อยเพิ่นเอาพุ่นนะพี่น้อง เพิ่นซ่อนห้อยเพิ่นเอาครับ ไปเรียนกันครับ ตามคุณแม่บ้านพอแล้วพะนะพี่น้อง ตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ตัวสมินแล้วครับ แต่ใส่ก็เอาเนี่ย ตัวใหญ่ใส่แว่นพอนะพี่น้อง เอาแว่นใส่เบิ่งครับ ตัวใหญ่ โอ้ย เอ้ย อ๋อ ไปเรื่อย หาไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ย มองเพิ่น น้ำหงเพิงเพิงครับ ค่อยๆไป ค่อยๆหาไปเถอะครับพี่น้อง นี่ตามมันเฮาครับ หาอยู่หากินไป เลี้ยงก็ดีดีมื้อนี้ แม่บ้านหามาเรื่อยครับ หาไปคือกัน หาอยู่หากินซอยกันพี่น้องเอ้ยครับ มาเด้อ มาเด้อ เชียร์กบ เชียร์แบบบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง เราไปเรื่อยครับ ไปพี่น้องหาไปกันเรื่อยๆไปหนึ่งละครับ เพิ่นว่าใส่แว่นหามันจังสิตัวใหญ่ปะนะ รอมึงครับนี่สิตาบ่ดีพี่น้อง หาไปรองัวเนี่ยครับ งัวกับงัวที่บ้านนี่ละพี่น้อง เกียไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยครับ ไปไป พอแล้วพี่น้องพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จะเป็นตาได้ควบเลยพี่น้องเอ้ยครับ กบคือเก่าครับ <laughs> ใส่เป็นตาเบิ่งตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ถอดเป็นตาจักสิตำไหนครับ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยครับ ซ้ำบักพร้าวละ <laughs> ใส่เป็นตาได้ความพี่น้องเอ้ย เอา หาไปมันกันเรื่อยๆครับ หาไปมันข้อนี่ไปเรื่อยๆพี่น้องหาไปสิครับ เดี๋ยวไปกดไปสิละ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ แม่งกดปูดพี่น้อง นั่นตั้งแต่เคลียร์ไปเรื่อยครับเคลียร์หามกันนี่สิล่ะพี่น้องเอ้ยครับหาอยู่หากินไปครับ ไปหาไปเรื่อยครับ โอ้ปูคนหูปูแม่นเหรอครับ หูปูเด้
พูดดิ
เออบนหูกบเด้
อ๋อ
มันจะมันกบอยู่น้ำมันละ ดินก็เหนียวดินโพด มันมีกบอยู่ติ แต่เก่ามันกบอยู่เด้
เหนียวก็เหนียว
เหนียวพี่น้องกินเป็นพ่นเก่าครับ ไปเดี๋ยวกันครับ มีกบอยู่บ่พี่น้องก็มีรีบนะ <laughs> นี่แหละกันบางคนโอ้ย
บ่มีอีหลีมีมี เอามาไก่ทางพี่ก็บ่มาเว้ย
ปีนท้องเลยพี่น้องเอ้ยครับ อ๋อมันเป็นหยังหรอครับ มาเลยเกยขวางเนี่ยครับมาเลยเกยขวาง ปีนท้องก็ปีนท้อง เฮ้ย นั่นพี่น้องตัวซ้ำเก่าเหรอครับ นี่กบ มันกบหนาแรงนะพี่น้องนะเพราะมันเป็นกบ เพราะมันกบ หลายปีครับกบปีเดียวครับ ตัวจะมีละ
น้ำมันแห้งเด้หาอยู่เนาะ
อยู่น้ำหูปูก็มีแน่ครับอยู่น้ำไงก็มีแน่ล่ะพี่น้อง นี่แหละก็ยังกบครับ
ก็ทั้งหา
ใส่แว่นได้ความคำเลยพี่น้องเคลียร์บัดนี้พอบัดนั้นครับ โอ้ยจะเป็นสุดยอดเลยพี่น้อง นี่กบคือกันล่ะครับ รับรองแม่นแท้นานแม่หลี <laughs> โอ้
มา
เอ้ยกบ ครับ เอามันเตี้ยนออกซะนี่เต้น อ่านบู๊ยพี่น้องเอ
ตัวนี้ตร้งกว่าหมู่
ยครับตัวนี้ตรงกับหมูป่ะนะตะบัดได้มาพี่น้องครับ
สะพัดเทมาตรงกว่าหมู่
ปวดมองเพิ่นพี่น้องน้ำหงเพิ่งเพิ่งครับ ไปเลยครับ พี่น้องครับไปหากบอย่าลืมใส่แว่น เยี่ยม ไปหาไปเนียมเลยครับหามกันไปเรื่อยพี่น้อง เคลียร์หาไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยครับ เพื่อเบื้องต้นนี่นี่พี่น้อง บ้านพ่อปะนะ
มีบ่ห่าง
แม่นบ่ล่ะเอาด้วย
แม่น กบอยู่ห้องจำโมละ
มันเขียดจิโม่หรือมันเขียดจิโม่ตัวหลายตัวมันซ้ำนั่นแหละพี่น้องตัวซ้ำเขียดจิโม่แหละครับ
เดี๋ยวก็สิพ้อว่าตัวใหญ่
หาไปเรื่อยพี่น้อง หาไปเอาลองง้อกล้วยนะครับของเดี๋ยวมันเพิ่นได้เปิดพี่น้อง ไปเรื่อยครับ
ได้อีกทีนั่น
อ้าวสองตีนสองมือเลยพี่น้องเอ้ยเป็นไงครับ <laughs> ตัวใหญ่แต่ละใส่แว่นตา เหี่ยวแตกจ้าเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่อยู่
เอา ไปเรื่อยครับ ออกของซะ เดี๋ยวพี่น้องมาเพิ่นครับ อุ้ย เสียงมาหลายเลยพี่น้อง
เยอะค่ะ
เป็นไง เนี่ยบ้านก็ไปพุ่นแล้วพี่น้อง มันจะขวดอยู่ทางนี้แหละครับ มาลุ้นนำกันครับ ลุ้นไปเรื่อยได้ไปเรื่อยครับ เบิ่งกันไปเรื่อยได้อพี่น้องเด้อ ไหนเพียงหนาวก็เปิดไปทีละพี่น้อง เปิดหาไปครับ กดไปเนี่ยจนเล็บหวนแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ ปวด น้ำหงเพิ่งเพิ่งแล้วพี่น้อง เอา หาไปกับพ่อไปสิล่ะครับ แล้วมาขัดขัดขัดเนี่ยแต่พัดปากคลองกันเลย ไป กดไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ จังเดี๋ยวเบิ่งกันครับ ในบ้านก็ไปหาทางหนึ่ง ผมก็หาไปทางหนึ่งสิล่ะครับ โอ้ย แม่น บ้านนี้แหละครับ
โอ้ย มันสิเสีย มันบ่ทันเขาไงนะ
มันเขาง่ายอยู่ใต้เฟียงพี่น้อง
คุบไปกัน
โอ้ย พี่น้องเอ้ย กบ
เปิดอันเฟียงขึ้นมาเห็นแล้ว
ไป กดตองไปเรื่อยครับ ไปพ่อเดี๋ยวพี่น้องมึงนำเด้อพี่น้องเด้อ เหรอ ก็จะควายได้หรือไม่เอ้ย หาเอา จะเล็บก่อนเลยเนาะ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ ฮะ มันแม่นตินี่ โอ้ แม่นเหลีย โอ้ย พี่น้อง บ่ ซ้ำเขียดจิโม่ล่ะแม่เนี่ย เอา เอา มองแล้วแม่เนี่ย เออ เอา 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 ใส่แว่นตาเห็น เห็นมันนะ ใส่แว่นตาจะเห็นมันนะแม่ ไอ้ตัวหลานใส่แว่นตาบ่โหลอยู่นี่ นี่บ่ใส่แว่นตาไปดอก ใส่แว่นตาไปเลย ใส่แว่นตา พอดีแม่ก็มาครบเนาะ แม่ก็เจ้าของนาล่ะพูดแม่ครับ พอละ <laughs> ตัวเก่าหั่นละ เออ เอา หาไปกันเรื่อยๆครับ พี่น้อง หาไปหามาบนฮ้อนพี่น้อง ถอดคาบมันครับ แม่ก็เจียไอ้ทางไอ้เที่ยงนี่แหละครับ คาดโกกันกล้วยนี่แหละ โบราณเพิ่น หาอยู่ให้กินไป ไป เลาะหามันกันไปเรื่อยๆครับ นี่บ้านพ่อมันนะพี่น้อง <laughs> ตัวต่ำเขียดจิโม่ล่ะพี่น้องเอ้ยครับ ตรงนี้
พูดล่ะ สิออกบ่ เอ้ย
โอ้ย นั่นล่ะพี่น้อง ตัวใหญ่พะนะ
เอากันใหญ่ ตัวนี้ใหญ่สุด
ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง ใส่แว่นตาเบิ่งสิ ตัวใหญ่ครับ เอ้า
ใส่แว่นตาขยาย
ว่าซะละแม่ หารอไปเลยครับ รอไปเลย เขาก็ได้ไปเลยได้อพี่น้องเด้อ
เห็นแล้ว เห็นปะ นี่นะ เห็นปะ
เอาเสียมไหมมาแม่
เอาก้นปู ตาย มาเปิดละ ปิดกันหน่อย
เปิดโลด
เอาก้นตะปูหั่น
โอ้ย เดี๋ยวยังอยู่ ว่าหนูกินแล้ว
เป็นน้ำ
โอ้
ปูแม่ยังงาม
เออ งามเลยพี่น้อง ไปกดหูนี่มันกันครับ ใส่แว่นตาหู หูก็ใหญ่ใหญ่ พูดล่ะ ขึ้นบนเลยพูดล่ะ <laughs> โอ้ พี่น้อง เยี่ยมเลยครับ กบ มาเบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางใต้เป็นปูครับ สองแนวเลยพี่น้อง เยี่ยมกันครับ ตัวเต็มเลยไหมไง ตัวละปนนั่นละ คันพ้อฮูปูเพิ่นได้รถพี่น้อง กบครับ คันพ้อกบเพิ่นบ่ได้ปูนะพี่น้อง หาเบิ่งกันเรื่อยๆครับ สงสัยมันออกของอันมิดนั่นละ เอาไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง เคลียร์ไปจะมาพ้อฮูปูครับ ปูกับกดเนื้อกันแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ก้นปูไปนำ พ้อกบไปนำในฮูปูครับ ต้องให้กบออกแล้วนะหมู่นี่ ต้องให้กบออกวะ ที่เขาไปในฮูปูบุ มันก่อน ว่าที่เขาจะก็ฮูตีไง เนี่ยว่าแต่ไม่ใช่ว่าพี่น้อง ป๊าด
ฮูใหญ่ตินาย
หลุมฮอดแขนหมดแล้วไม่ไง อยู่บ่ ฮะ บ่มีแต่ปูติ โอ้ มีแต่ปูดอก มีแต่ปูอีหลี แหล่เดียเลยพี่น้อง มีแต่ปูครับ บ่มีกบ เอาคือเก่าละปูก็ได้พี่น้อง
ปูมันดี
เออ เอา นี่ปลาคนไงเนาะ <laughs> ไป วนกันไปเรื่อยครับ แม่บ้านกับพ่อเราพี่น้อง เปิดกันหน้าปากยังป้องอยู่ปะนะ
ยังไม่กล้าปากยังป้องแต่นั้น
เอาจกเอา โอ้ย ตะลุนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
กบเลยพี่น้องเด้อ
เขียนให้หมด
เดี๋ยวที่หมู่ปะนะ หาไปเรื่อยนี่แหละครับ ปากมันอยู่
หมดเลยมาอีกพุ่นน่ะ
ฮะ หมดเลยมาอีกพุ่นปะนะ
ยังบ่ทันได้อยู่ติไง คนมัน
โอ้ย เริ่ม เดี๋ยวที่หมู่ พูด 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 เอาไหม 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 เอาไปในหันในซื้อนี่ละ หาลายอยู่หม่องหันไหม เฮ็ดหวนหมดแล้วพี่น้องเอ้ยครับ มาอีกแล้วปะนะพูดพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหาอยู่หากินครับ เลี้ยงงัวไปนำไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าฟาดน้ำหมูหลายไปหนึ่งว่าเขากินปะนะ <laughs> ได้ตัวสาวผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่คนอีสานเฮาครับ ไปเป็นนำกันมานี่ครับ มันนำพี่น้องลูกหลานบ่ได้กินของเขาบ่นะพี่น้อง เออ ได้ครับ สมควรนะพี่น้อง นี่แหละคือยังวิถีชีวิตหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับ ยังไงก็มาหลายเฒ่าหลายแก่ครับ เรื่องงัวน้ำแน่ เรื่องของไฮ่ตรงนาล่ะพี่น้อง ลงมาทยอยลงมาก็มีพี่น้องครับ สามสี่เฒ่า แล้วมันก็ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจทางช่องหากินถิ่นฐานบ้านเฮาด้วยพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ